เครื่องดูดฝุ่นของต่างประเทศนะคะ อย่างมืดๆอย่างเงี้ย เราสามารถที่จะมองเห็นได้ด้วยค่ะ ด้วยเทคโนโลยีอย่างนี้ค่ะ มีไฟด้วยนะคะ เห็นไหมคะ มันจะส่องให้เห็นขยะเศษฝุ่นเล็กๆน้อยๆด้วยไฟที่ ติดตรงที่ดูดค่ะ เราไม่ต้องเปิดไฟให้ยากค่ะ จะส่องให้เห็น สบายมากเลยค่ะเทคโนโลยีอย่างนี้ เครื่องดูดฝุ่น มองเห็นฝุ่นได้ชัดเจนมากเลย เห็นไหมคะ อายขึ้นมาเห็นไหมคะ ฆ่าเชื้อโรคอย่างดีนะคะ นี่เรามาดูกันค่ะ ไปช้าๆ ที่จับภาพได้นะคะ ถูถอยหลังถูถอยหลังฆ่าเชื้อโรคค่ะ ค่ะ เป็นอย่างนี้ค่ะ ฆ่าเชื้อโรคได้ดีค่ะ